สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดกาญจนบุรีสำนักประชาสัมพันธ์เขต 8 กรมประชาสัมพันธ์ในวันนี้มิใช่เพียงสถานที่ส่งข้อมูลข่าวสารผ่านทางสื่อวิทยุเท่านั้น แต่เป็นสถานีวิทยุกระจายเสียงที่มีความสมบูรณ์แบบได้รับความเชื่อถือด้านข้อมูลข่าวสารอย่างมืออาชีพ ความสำเร็จของสวท.กาญจนบุรีในวันนี้เริ่มต้นจากบุคคลสองท่านนี้พลโทชาญ อังสุโชติรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและนายกำจัดกีพานิชอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ในสมัยนั้นผู้มีส่วนสำคัญในการก่อสร้างสวท.กาญจนบุรีเมื่อปี 2522 แล้วเสร็จในปี 2523 บนเนื้อที่ 12 ไร่และเปิดสถานีอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2524 ความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีการสื่อสารกับสภาพการแข่งขันของสื่อวิทยุในปัจจุบันเรามองเห็นจุดเปลี่ยนสำคัญคือเนื้อหาและเทคโนโลยีดังนั้นเราจึงไม่นิ่งเฉยสวท.กาญจนบุรีมุ่งมั่นจะพัฒนาให้ครบถ้วนสมบูรณ์ไปพร้อมกันทั้งการ on air ออนไลน์และ on ground On air สวท.กาญจนบุรีส่งกระจายเสียงผ่านคลื่น AM Stereo 558 กิโลเฮิรตซ์ครอบคลุมพื้นที่กว่า 20 จังหวัดภาคกลางและภาคตะวันตกตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา ออนไลน์กับมิติแห่งความเปลี่ยนแปลงในยุคแห่งข้อมูลข่าวสารสู่โลกดิจิตอลได้นำเทคโนโลยีมาใช้ในการปฏิบัติภารกิจด้านการสื่อสารเพิ่มช่องทางการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารให้ครอบคลุมทุกช่องทางโดยเฉพาะสื่อออนไลน์โซเชียลมีเดียอาทิเว็บไซต์ Facebook และเพจสวท.กาญจนบุรี Facebook Live สดแอปพลิเคชันเพื่อรองรับความเปลี่ยนแปลงให้ทันกับสถานการณ์ปัจจุบัน On Ground หนึ่งในพันธกิจด้านการส่งเสริมความเข้าใจอันดีระหว่างหน่วยงานของรัฐกับประชาชน สวท.กาญจนบุรีกับหน่วยงานภาครัฐได้เชิญชวนส่วนราชการภาครัฐรัฐวิสาหกิจกลุ่มองค์กรสังคมภาคประชาชนมาร่วมในรายการ สวท.กาญจนบุรีกับประชาชน สวท.กาญจนบุรีได้ลงพื้นที่เข้าถึงประชาชนด้วยการผลิตรายการนอกสถานที่ในรูปแบบสื่อมัลติมีเดียทั้งภาพและเสียง สวท.กาญจนบุรีกับเครือข่ายการสื่อสาร จัดกิจกรรมพบปะแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร พัฒนาความสัมพันธ์กับเครือข่ายการสื่อสาร อาทิ สื่อมวลชน อปมช เครือข่ายมิตรเพลง เครือข่ายวิทยุชุมชน หอกระจายข่าว และเสียงตามสาย สวท.กาญจนบุรี พัฒนาเนื้อหารายการอย่างไม่หยุดยั้ง มีรายการเด่นที่น่าสนใจ ทำให้เป็นที่รู้จักและสามารถตอบสนองความต้องการของประชาชน รายการผู้ว่าการขานข่าวทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์ 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา รายการอนุรักษ์ลูกทุ่งไทย จันทร์ถึงศุกร์ 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา รายการลูกทุ่งยามบ่าย จันทร์ถึงศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา รายการสี่แยกข่าวทุกวัน 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา
มิติใหม่ของการรับชมและฟังข้อมูลข่าวสารและนโยบายรัฐบาลรายการสี่แยกข่าวกรมประชาสัมพันธ์เจาะลึกข้อมูลข่าวสารทันเหตุการณ์ทั่วประเทศรับฟังได้ทางวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยทุกภูมิภาคและอีก
ที่เชื่อมโยงเครือข่ายวิทยุในสังกัดสปข 8 สถานีวิทยุโทรทัศน์ NBT กาญจนบุรี และสวท.เครือข่ายทั่วประเทศ เผยแพร่ครอบคลุมทุกช่องทางการสื่อสาร ทุกภารกิจถือเป็นความภาคภูมิใจของบุคลากรสวท.กาญจนบุรี พวกเราทุกคนได้รับการปลูกฝังให้ทำหน้าที่เป็นนักสื่อสารมวลชนได้ทุกตำแหน่ง ภายใต้การนำของนายอนุทองดี ผู้อำนวยการสวท.กาญจนบุรี ผู้นำองค์กรแห่งความสุขกับอุดมการณ์ที่ว่า งานได้ผล คนเป็นสุข องค์กรน่าอยู่
ผมเชื่อมั่นว่าถ้าพี่น้องเพื่อนร่วมงานของผมมีความสุข งานก็จะประสบผลสำเร็จได้เป็นอย่างดีครับ
พวกเราพร้อมค่ะ
พวกเราพร้อมครับ
พวกเราพร้อมค่ะ
ผักสวนครัวรั้วกินได้ ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง
น้ำพริกผักจิ้ม ผักปลอดสารพิษค่ะ
อาหารกลางวันของพวกเราค่ะ
สวท.กาญจนบุรี พร้อมแล้วที่จะปฏิบัติภารกิจอย่างมืออาชีพ ให้สมกับเป็นองค์กรที่มีความเชื่อถือ ในการสร้างความเข้าใจอันดีให้กับประชาชน ได้นำข้อมูลข่าวสาร ไปพัฒนาคุณภาพชีวิต และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศ สนับสนุนนโยบายของรัฐบาล เพื่อร่วมกันยกระดับเศรษฐกิจ เพื่อการพัฒนาประเทศตลอดไป